ถ้าเรามองภาพรวม ก็จะมี แต่ละที่ เพียงหนึ่งหรือสองหัวข้อที่แตกต่างนะครับ ของของตำบลทุ่งใหญ่ก็จะมีลักษณะแบบเดียว กับที่ทุกท่านมีอยู่นะครับ แล้วก็ตำบลทุ่งใหญ่เป็นพื้นที่ทั้งหมด สิบเก้า หมู่บ้าน ประชากรนะครับ ประชากรที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แปดพันแปดร้อย กว่าคน นะครับ ไม่รวมเด็กนะครับ ถ้ารวมเด็ก ถ้ารวมเด็กด้วยก็น่าจะเป็นหมื่นกว่า ถ้าเปรียบเทียบกับคิดเป็นผู้สูงอายุ ก็เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศของอำเภอเหมือนกัน นะครับ ประชากรผู้สูงอายุก็พันกว่าคน นะครับ แล้วก็ โดยส่วนใหญ่นะครับ ในตำบลทุ่งใหญ่นะครับ ก็คือเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ มีการทำไร่ทำนา แล้วก็ ทำนาทำไร่เนี่ยก็จะมีข้อแตกต่างก็คือมีนานะครับ นอกจากนาแล้วก็มีไร่ก็จะมีเกี่ยวกับมัน ข้าวโพด นะครับ มันสำปะหลังข้าวโพด แล้วก็ ที่เห็นเด่นชัดก็คือเรื่องอ้อยที่มีการขยายเขตเข้ามานะครับ พื้นที่ทั้งหมดมี สิบเก้า หมู่บ้านนะครับ อ่ะ เอาเลยไปเลยนะครับ อันนี้เรามาดูที่ ที่พูดถึงเรื่องข้อจุดอ่อนจุดแข็งของตำบลทุ่งใหญ่นะครับ ก็คงจะไม่หนีกันนะครับ เพราะว่า ผมยังอยากจะให้นำเสนออีกนิดนึงก็คือ ในแต่ละตำบลเนี่ย นะครับ คุณ